สองต่อสาม เปลี่ยนทรง พร้อม สามต่อสอง เปลี่ยนทรง
ทักทายสมาชิกที่เข้ามาดูใหม่นะครับตอนนี้เจอกันอีกครั้งที่สนามปีนังคลองเตยนะครับเป็นตะกร้อเดินสายนะครับ เจ้าตั้มสายลมคูราชาจับคู่กับเดินสายนะครับ ฝั่งเจ้าโอดปีนังนะครับ
ยู
กับเจ้าลังจุลานะครับ ทักทายทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ
พร้อม สามต่อสอง
สามต่อสองครับเจ้าหลังกำลังจะเสิร์ฟนะครับ หลังเสิร์ฟมา เอาเปิดหยอดไปหน้าเน็ตเอาแล้วครับเจ้าหลังเข้ามาไม่ทันนะครับ ทักทายทั้งยี่สิบแปดท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับ
พร้อม สองต่อสาม
สองต่อสามเป็นตะกร้อเดินสายนะครับ จับคู่กับเจ้าตั้มสายลมคูรชา เจอกับเจ้า โอดปีนังและเจ้าหลังจุฬานะครับ ทายตีน้อยร้อยปอนด์ ทักทายยงยุทธนะครับที่เข้ามาติดตามทั้งสามสิบท่านขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ยังมีแต่ก็ให้ดูอยู่ตอนเนี้ย นะครับว่าไงเอายกล้นไหมครับเจ้าหลังเปิดยกขึ้นมาเจ้าโอดว่าไงเขียวเอาโดนเกี่ยวทอนกลับไปเจ้าหลังยกเข้ามาใหม่ เอาโดนเกี่ยวออกหลังสนามไป ทักทายทั้งสามสิบสี่ท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ หลายๆคนอยากจะรู้ว่าไอ้น้องคนที่ถอดเสื้อสีเสื้อ กางเกงดำขาวๆเนี่ยชื่อนักกีฬาชื่อว่าอะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับ เขามาขอเตะผมให้เขาเตะ ไม่รู้จัก นะครับเปิดเจ้าตั้มยกขึ้นไปว่าไงเขียวเอาแล้วครับปาดเขียวดีนะครับ เอานักตะกร้อนิรนามมาแล้วกันนะครับ หนุ่มนิรนามเดินทางไกลจากต่างจังหวัด จับคู่ กับ
สองต่อสี่
สองต่อสี่เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าโอ๊ตเปิดหัว เจ้าหลังยกขึ้นมาว่าไงเต็มรอบเรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณทั้งสี่สิบสองท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้ในเพจคนรักตะกร้อ บรรยายโดยแอดมินป๋าอิ๋วนะครับ
สี่ต่อสอง
สี่ต่อสองเอาเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิดเข่าเจ้าตั้มยกขึ้นไป เขียวเอาโดนเกี่ยวเจ้าโอ๊ตออกข้างสนามไป
เจ็ดสอง พอ สองต่อสี่
สองต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าโอ๊ตเปิดหัวเจ้าหลังยกขึ้นมา เขียวไม่ถูกตะกร้อนะครับไม่ข้าม
ได้แต้ม
เอาเดี๋ยวนี้
โอ้ย เอาทั้งนี้เสียวบ่
ฮะ
พอ
เสียวทั้งนี้คือกัน
สามต่อสี่
สามต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าหลังเปิดเจ้าหลังยกขึ้นมาโจทย์ว่าไงเตะดีนะครับ
เป็นส่ง
ต้องพูดปล่อยน้ำสามแถวลูกอะไรเดี๋ยวเดียว
พร้อม สี่ต่อสาม ได้แต้ม พร้อม ห้าต่อสาม เป็นส่ง
แอดมินหิวน้ำครับ แอดมินหิวน้ำ อันนี้แอดมินหิวน้ำนะครับหาน้ำกินก่อนคอแห้งนะครับ
พร้อม สามต่อห้า เป็นส่ง พร้อม ห้าต่อสาม
เอาห้าต่อสามเจ้าหลังสืบมา สาย ว่าไงครับเขียว
เป็นส่ง
ตัวเตะก็ยังไม่รู้นะครับว่าชื่อว่าอะไร เอาเรียกหนุ่มนิรนามก็แล้วกัน
พร้อม สามต่อห้า
เอาเสิร์ฟไปโอ๊ตเปิดหัวเจ้าหลังยกเข้ามา เตะเรียบร้อยดีนะครับ
เป็นส่ง พร้อม ห้าต่อสาม
อ่าต่อสามนะครับเสิร์ฟมาเปิด ตั้มยกเข้าไปว่าไงเตะดีนะครับ
เปลี่ยนทรง
ทักทายคุณวิรัตสุ วัฒศรีนะครับ เรียกอาจารย์วิรัตกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะครับตอนนี้เจอกันที่สนามปีนังคลองเตย
พร้อม สามต่อห้า
สามต่อห้าเดินสายเสิร์ฟไปเจ้าหลังเปิดเจ้าหลังยกเข้ามาว่าไงเจ้าอดเตะ เตะดีนะครับ
เปลี่ยนทรง
หลายๆที่นะครับไม่ว่าในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับ ที่มีการจัดงานไว้ล่วงหน้าวางแผนไว้ล่วงหน้า ยกเลิกไปหลายๆที่นะครับไม่ว่าตะกร้อ ชิงเงินรางวัลตะกร้อถ้วยหรือว่างานลื่นเริง
พร้อม
ไม่ว่างานผ้าป่า
ห้าต่อสาม
หรืองานต้อนรับปีมงปีใหม่นะครับหลายๆที่ยกเลิกไปนะครับ เพราะน้องโควิดมาเที่ยวก่อนปีใหม่ เอ้าเตะไปเรียบร้อยดีนะครับ
เปลี่ยนทรง
สมาชิกที่ติดตามตอนนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ กินร้อนช้อนกลาง อยู่ห่างจาก ผู้คนในหมู่มาก
สามต่อห้า
สวมแมส เตะเอาเตะใส่เน็ตนะครับเจ้าอดนะครับเอาแล้วครับตอนนี้แต้มไล่ขึ้นมาสี่ต่อห้า
พร้อม
น้ำใส
สี่ต่อห้า
ดีที่สุด เอาเสือไปเจ้าหลังเปิดเจ้าหลังยกขึ้นมาเจ้าอดอะไรเตะลีเอาโดนเกี่ยวทอนกลับไปเอาเจ้าหลังสะดุ้งแตก
ได้แต้ม
เรียบร้อยโดนเกี่ยวแปรของเจ้าตั้มกลับไปนะครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับ ราคาอยู่ข้างสนามครับถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย มาวิน ถอยไปนั่งนู้นหน่อยไปนั่งทางนู้นนั่งทางซ้ายนู่น
พร้อมครับแต้ม ห้าต่อห้า
เตะเอาโดนทอนอีกแล้วเอาแล้วครับโดนทอนเจ้าตั้มไปอีกแล้วรอบหนึ่งเอาโดนนี้ไม่โดนทอนนะครับ
นี่ลูกโดนก้อนนี่ สองร้อยร้อย
พร้อม
สองร้อยร้อย
ห้าต่อห้า
อ่าต่อห้านะครับแต้มเท่ากันนะครับตัวเนี้ยเอาเสิร์ฟมาเปิดเอายกเข้าไปใหม่ว่าไงเขียวเบาๆอาจจะโอดเปิดเจ้าหลังยกเข้ามา เตะเขียวเอาโดนทอนมีแล้วโดนทอนมีแล้วโดนทอนมีแล้ว แก้ไขมาเอาโดย
ได้แต้ม
เอาแล้ว ทักทายเจ้าเทพพร เทพพรปัตตานังหรือเจ้าเทพทองหล่อ ทักทายคุณดนคอกซิ่งนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ในเพจคนรักตะกร้อนะครับ
พร้อมครับ แต้ม หกต่อห้า
หกต่อห้านะครับเจ้าหลังจุฬากำลังจะเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟมาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ จะเป็นตะกร้อเดินสายนะครับจับคู่กับเจ้าตั้มสายลมภูรชาเจอกับเจ้าโอดปีนังกับเจ้าหลังจุฬานะครับเป็นตะกร้อเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกเกมสิบสองนะครับ เอาเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าโอดว่าไงเต็มรอบเอาเรียบร้อยเกือบคืนกล้องนะครับ เอาแล้วครับ ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามคุณดนคอกซิ่งคุณเทพทองหล่อหรือเทพพรปัตตนังนะครับแล้วอาจารย์วิรัตนะครับอาจารย์วิรัตสุวัฒศรีนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิด เอายกขึ้นไปว่าไงเตะเอาโดนหน้าแข้งของเจ้าหลังแต่ก็ยังไม่รู้ตอนเนี้ย
พร้อม ห้าต่อหก
มาต่อหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปหยอดเบาๆเจ้าหลังเปิดเจ้าหลังยกขึ้นมาเอายกล้นนะครับเสียหายเปล่าเสียหายไหมเอาว่าไงเตะเรียบร้อยดี ล้นเสียหายนะครับตอนนี้แต้มขึ้นมาเท่ากันที่หกต่อหก หกต่อหกหรือหกต่อ
พร้อม หกต่อหก
หกต่อหกแล้วครับอยู่ที่ว่าจะเสิร์ฟไปฝั่งไหนเอาเสิร์ฟไปใส่เน็ตนะครับเสิร์ฟไม่อย่างนี้ไม่ได้แต้มนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นฝั่งเจ้าหลัง เสิร์ฟบ้างนะครับตอนนี้แต่แต้มยังเท่ากันอยู่ที่หกต่อหก
พร้อม หกต่อหก
เราจะเสิร์ฟไปฝั่งไหนเอาเสิร์ฟมาเปิด เจ้าตั้มยกเข้าไปเอาว่าไงเต็มรอบดีเต็มรอบฝั่งตัวเองนะครับไม่ได้แต้ม นะครับ เจ้าถิ่นปีนังขึ้นนำไปอีกแล้วเจ็ดต่อหก ไปต่อ ทั้งผีต่อ แอดมินไม่เล่นงานพนัน แอดมินไม่เล่นงานพนัน เสิร์ฟมา
เปลี่ยนทรง พร้อม หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟไปทางไหนเอาจะอดเปิดหัวเจ้าหลังยกขึ้นมาเอาว่าไงเตะดี
เปลี่ยนทรง พร้อม เจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อหกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดเอาต้องเล่นเองนะครับเปิดไม่ออกว่าไงเต็มรอบเข้าป่าเข้าดงนะครับออกไป เอาแล้วครับตอนนี้ เอา สามสองลองเอา ลองลองสองหน่อย ลอง
พร้อม แปดต่อหก
เอาละครับเอาโอเค เอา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  โอ้ย
เปลี่ยนทรง
ชานั่นมันเราเอาเอาทักทายคุณพี่พงษ์พรหมคำบุตรนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับตอนนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ จ่ายของเก่ามาก่อน จ่ายของเก่ามาก่อน ทักทายทั้งสายมาท่านนะครับเดินสายกำลังจะเสิร์ฟไป
พร้อม พร้อมครับแต้ม หกต่อแปด
หกต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟไปโอ๊ตเปิดหัวเจ้าหลังยกขึ้นมาว่าไงเขียว เขียวใส่เน็ตนะครับ
ได้แต้ม
เอาแล้วครับ
พร้อม เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าโอ๊ตเปิดหัวเจ้าหลังยกขึ้นมาตัวว่าไงเตะดีนะครับ
เปลี่ยนทรง พร้อม แปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมา ยกขึ้นไปเจ้าตั้มว่าไงยก เตะดีเรียบร้อย
เปลี่ยนทรง พร้อม เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟไป หลังเปิด เปิดแตกด้วยนะครับ
ได้แต้ม
กองเชียร์ก็นั่งหลบไม่ได้นะครับ ตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ แปดต่อแปด
พร้อม แปดต่อแปด
เสิร์ฟไปแล้วเจ้าโอดเปิดหัวเจ้าหลังยกขึ้นมาว่าไงเตะดีนะครับติดเจ้าตั้ม
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ
พร้อม แปดต่อแปด
แปดต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิดหัวเอายกขึ้นมาว่าไง
ได้แต้ม
เอาละครับปีนังขึ้นนำเก้าต่อแปด
เก้าต่อแปด
เอาเสิร์ฟว่าฝั่งไหนเจ้าหลังเอาเสิร์ฟมาจะตั้มเปิดหัวเอายกขึ้นไปเต็มรอบแล้วครับแบบนี้โดนทอนแต่ไม่ข้ามมา
เปลี่ยนทรง
เสมอเลยเสมอเลย
ไม่ได้เอา
พร้อมครับ
ลอย ลอยหนึ่งแล้ว
แปดต่อเก้า
เอาแปดต่อเก้าครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าหลังเปิดเจ้าหลังยกขึ้นมา มงอ้าวแล้วแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อลูกกลมๆสิบสองลูก
ได้แต้ม
ต้องเขาย่อยมาแต่เนี่ย
เก้าต่อเก้า
ดูลอยหนึ่งที่เขา จะว่างหนีเด้อ
พร้อมครับแต้ม
ตัวกันเสมอมา
นี่หรอ
เก้าต่อเก้า
เสียพัน
เปลี่ยนทรง
ทักทายสมาชิกทั้งยี่สิบท่านที่ก็เข้ามาติดตามและรับชมตอนนี้ครับที่สนามปีนังคลองเตยนะครับ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับวันอาทิตย์วันหยุด
พร้อม เก้าต่อเก้า
เก้าต่อเก้าแล้วครับ เจ้าหลังเสิร์ฟมาทางไหนเอาเสิร์ฟมาโยงมาข้างหลังเปิดเจ้าตั้มยกขึ้นไปว่าไงเต็มรอบโดนเข่าเจ้าหลังออกข้างสนามไป
เปลี่ยนทรง
โดนเข่าขุนเข่าเสาโทรเลข กลับไปตอนนี้ต้องไปกินยาแก้ไข้แล้วครับแก้ไอ เจ็บคอแล้วครับตอนนี้
พร้อม เก้าต่อเก้า
เก้าต่อเก้าครับเอาเสิร์ฟไปจะโอดเปิดหัว เจ้าหลังยกขึ้นมาว่าไงเต็มรอบเอาเรียบร้อยดีเอา
เปลี่ยนทรง พร้อม เก้าต่อเก้า
เก้าต่อเก้าแล้วครับ อดเสิร์ฟมาเปิด เจ้าตั้มยกขึ้นไปว่าไงเตะเรียบร้อยดี
เป็นทรง
ตั้มลองเสิร์ฟอีกลูกนึงอ่ะเปลี่ยนกันน่ะให้เขาคิดก่อนลูกนึงอ่ะ
นักกีฬาชื่ออะไรแอดมินก็ไม่รู้จักนะครับ
พร้อมครับ เก้าต่อเก้า
เก้าต่อเก้าเจ้าตั้มเสิร์ฟไปเจ้าหลังเปิด เอายกขึ้นมา ยกล้นด้วยเอาออก
ได้แต้ม
เออแล้วก็ ตั้มความต้นดิตั้ม
เจ้า เจ้าอด ถีบออกข้างสนามไปนะครับ ก็มาสนุกมามันช่วงหัวค่ำนะครับ
ถ้าจะเตะมาเพิ่งนำเลยแหละคือเลยเพิ่งนำ
พร้อมครับ สิบต่อเก้า
สิบต่อเก้านะครับดูที่เจ้าตั้มจะเสิร์ฟฝั่งไหนเสิร์ฟไปจะอดเปิดหัว เจ้าหลังยกขึ้นมาจะอดว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับเตะอัดเจ้าตั้มเต็มๆเลยครับ
พอพี่ตั้มพอครับเขาเสิร์ฟเหมือนเดิมอ่ะ ให้ลูกเดียวพอ ล็อกนะล็อกนะเรานำแล้วนะ
พร้อม เก้าต่อสิบ
เก้าต่อสิบนะครับดูที่จะเสิร์ฟมาฝั่งไหน เอาเสิร์ฟมาหาเจ้าตั้มเปิดเข่ายกขึ้นไป เขียวเรียบร้อย
เป็นทรง
เสิร์ฟพี่มาเสิร์ฟ เปลี่ยนกันเสิร์ฟ
พรุ่งนี้ต้องทำความสะอาดบ้านแล้ว ไม่ได้ไม่ได้นอนบ้านหลายวันแล้วเนี่ย
สิบต่อเก้า
ผมนอนออฟฟิศ เอาสิบต่อเก้าครับเสิร์ฟไปจะอดเปิดหัว เจ้าหลังยกขึ้นมาจะอดว่าไงเตะอ้าวโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวติดออกหลังสนามไปถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดราวรั้วนี่ครับตามได้นะครับ เฮ้ย มึงมึงไปบอกคุณนิ่งนางหันในบอกว่าพอคิดหอด
สวัสดีครับ สวัสดีทุก user นะครับ
เห็นบอก
วันนี้เรา อยู่ที่สนามปีนังกันนะครับ
มึงไปบอกคุณนิ่งคนไหนว่าพอคิดหอด
ระหว่าง เดินสายตั้มนักมวยแล้วก็เดินสายนะครับ พบฝั่งนู้นนะครับ โอ๊ตหลัง แปรข้ามฟรีครับ
ไก่ลูกนี้เขาเตะข้ามไป
แล้วก็สูสีมีราคาแน่นอน พรุ่งนี้ใครไม่มีที่ไปนะครับ เชิญสนามปีนังได้นะครับ
พร้อม
ป๋าศูนย์รับเหลี่ยมครับป๋าศูนย์จุฬา
เก้าต่อสิบ
เก้าต่อสิบครับเจ้าหลังกำลังจะเสิร์ฟมา
เก้า เก้าต่อสิบ สายตั้งขึ้นเตะแน่นอนครับหาย
เหลี่ยมหัวไม่แข็งมากต้นรับแขกให้นะครับผม
เตะดีมากครับ รับรองตะกร้อลอยสูงเตะหายแน่นอน
ไม่ต้องถามนะครับว่าตัวเตะชื่ออะไรตัวเตะนี่แฟนต้นเองครับตัวชงก็แฟนต้นแฟนต้นหมดครับเพราะว่าต้นไม่เอาเมียแล้วต้นจะเอาผัว
สวัสดีทุก user ด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่สนามปีนังครับ
พร้อม สิบต่อเก้า
เดินสายเสิร์ฟสิบต่อเก้า พี่หลังตั้งชงพี่โอ๊ตเตะแน่นอนครับโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
ได้แต้ม
เป็นเพราะดีกรีเยอะหรือเปล่าหรือว่า ไม่แน่ใจเหมือนครับว่าดีกรีเยอะหรือเปล่า ฝั่งนี้ไม่เมาแน่นอนครับ แต่ฝั่งนู้นเมาแน่นอน มีราคาเล็กน้อย
ใครบอกว่าฝั่งนี้ไม่เมาครับตัวเตะเมาชิบหายเลยครับ
มีราคาเล็กน้อยครับ
ต่อแต้มเดียวครับ
ฝั่งละ สองพันครับ
เมาเนี่ยไม่ไม่เมา
ไม่เหมือนละไม่เหมือนสนามอื่นนะครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
ทุกอย่างตอนสอง
พัน ห้าร้อยสี่ร้อยหกร้อยเตะได้ครับ พี่โอ๊ตยกเตะแน่นอนครับลูกนี้หาย
เดี๋ยวเปลี่ยน
สวัสดีทุก user ด้วยนะครับ แต้ม เก้าต่อสิบครับเก้าต่อสิบเอ็ดครับลูกเดียวเกมนะครับฝั่งนี้ครับ
เก้า ต่อสิบเอ็ด
ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่าพี่หลังเซิร์ฟ ยกตั้มยกครับเตะแน่นอนครับลูกนี้โอ้โหไม่เตะครับลูกนี้
เป็นทรง
สวัสดีผู้ชมยี่สิบสามท่านด้วยนะครับ
หมูเลย ลูกปลาเติม ลูกปลาเติม
พร้อม สิบเอ็ดต่อเก้า
ตังครับตังมวยน้อยครับสวัสดีตังมวยน้อยครับมาแลกข้ามกับพี่ได้เลยครับตังมวยน้อยครับ เตะแน่นอนครับลูกนี้หายครับ
เปลี่ยนทรง
ตังมวยน้อยครับเข้ามาได้เลยครับตังมวยน้อย
ตังกับพ่อมาเลยตังอ่ะ ใช้ตัง
ตังกับป๋าเติมครับมาได้เลยครับ
ต้นป่าสุนนี่แหละรับให้
ป๋าศูนย์รับให้ครับ
เก้าต่อสิบเอ็ด
สวัสดีผู้ชมยี่สิบห้าท่านด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้เราจะอยู่ที่ปีนังครับ มีเหลี่ยมให้เตะแน่นอนครับเล็กๆน้อยๆห้าร้อยหกร้อยครับ
เก้าต่อสิบเอ็ด
เราไม่ต้องเตะเยอะครับเงินมันหายาก ต่ำเปิดชงเตะโอ้โห
เป็นทรง
ปาดครับหายครับ
ตั้งชื่อเพชรกูชนะ ชื่อมัน
พร้อม
เดินสายได้เสิร์ฟครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
เสิร์ฟสิบเอ็ดต่อเก้า พี่หลังชงพี่โอ๊ตเตะแน่นอนครับลูกนี้ ไม่ข้ามครับเรียบร้อยครับเกมครับฝั่งเดินสายชนะครับ เจ้าบ้านแพ้ครับขอบคุณทุก user ด้วยนะครับขอบคุณ ผู้ชมยี่สิบห้าท่านด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในเพจนี้ด้วยครับฝากไลค์ฝากแชร์ในเฟซนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาไหม โอ้ยคู่นั้นคนเมืองไหน คู่คู่แรกที่เล็กหน่อยแพ้นะคู่ที่แพ้ที่หน่อยชนะนะ ท้ายจบคนเมืองสองพันบัว อ่าขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับดูที่ว่าจะมีเขาจีบเหลี่ยมเตะกันอีกไหมสักครู่นะครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ